สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 สีมงคลนำโชคนะคะ จะมีสีม่วง สีส้ม และสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 4 เลข 3 เลข 0 และเลข 8 นะคะ เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้ 143 140 148 430 438 308 301 081 084 และ 813 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 14 13 10 18 43 40 48 30 38 และ 08 นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ของคุณนะคะ ถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะ และนอกจากนี้ทะเบียนรถค่ะ รถที่นั่งเมื่อเช้านี้ก็เป็นสื่อนำโชคคนวันอาทิตย์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 73621 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวถามเลขกับเขาเลยเขาหยิบเลขให้ วันนี้คนวันจันทร์เดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังอุบัติเหตุอันตรายเกี่ยวกับรถนะคะ อย่าใจลอยนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านตรวจตาปลั๊กไฟกาต้มน้ำเตาแก๊สให้ดีด้วยนะคะ ระวังของร้อนของมีคมจะบาดมือ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 16938 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะ กรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท และนอกจากนี้นะคะ ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบายนะคะ อายุของคนเจ็บคนป่วยนะคะ เลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครตายช่วงนี้อายุคนตายหรือเลขฝาโลงนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 13890 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคนะคะ จะมาจากเลขเซียมซีนะคะ ช่วงที่ผ่านมาถ้าคนวันพุธกลางวันไปทำบุญหรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เสี่ยงเซียมซีมาเลขเซียมซีนะคะ คือสื่อนำโชค และนอกจากนี้หากคนวันพุธกลางวันในวันนี้นะคะ ถ้าไปโรงพยาบาลหรือไปธนาคารเลขที่บัตรคิวก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง 208 20519 20519 นะคะ คนพุธกลางวันสำหรับคนวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 17254 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆนะคะ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ ถ้าแจ้งมา 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชค นอกจากนี้นะคะ เมื่อคืนนี้คนวันพฤหัสฝันอะไรตีเลขจากความฝันนะคะ เพราะเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 8625 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขหรือถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคนวันศุกร์นะคะ ก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง 12074 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ ถ้าท่านไม่อยู่อายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ นอกจากนี้หากคนวันเสาร์มีกุมารมีรักยมมีตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขล็อตประจำองค์กุมารก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ 80432 นะคะ เลขเด่นสื่อนำโชค เลขเด่นประจำวันนะคะ แม่มดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีอะไรฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP แล้วก็ลาวพัฒนา ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชค และเลขเด่นประจำวันที่แม่มดให้ไป แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ